สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ลาขาด เจอแม่สามีอย่างนี้ สาวไม่ทน แม่สามีไล่ไปทำงานหลังผ่าคลอด ซ้ำสามีไม่ปกป้อง ตัดสินใจหย่าทันที 17 สิงหาคม 65 เว็บไซต์หนึ่งเปิดเผย ภรรยาสาวรายนี้อาศัยอยู่ในเมืองถังซาน มณฑลเหอเป ประเทศจีน นับตั้งแต่เธอคลอดลูกสาวจากการผ่าคลอด ถูกคนในครอบครัวของสามีแสดงท่าทีไม่ยอมรับ แถมยังถูกต่อว่าเรื่องไม่ยอมทำอะไรเลยหลังคลอด แม่สามีจี้ให้เธอออกไปทำงานหาเงินเพื่อมาจุนเจือครอบครัว แต่ไม่ยอมช่วยดูแลหลาน ในขณะที่สามีของเธอเขาก็ไม่คิดออกหน้าปกป้องภรรยาที่ร่างกายอ่อนแอจากการผ่าคลอด ซ้ำยังมีคำพูดทำร้ายจิตใจเธออีกมากมาย ทำให้เธอต้องอดทน ทนแล้วทนเล่า และพยายามดูแลลูกสาวที่เกิดมา หญิงสาวชี้ว่าครอบครัวสามีมีเพียงคุณย่าอายุ 80 ปีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ไม่รังเกียจเธอ แถมยังเป็นคนที่ช่วยเหลือดูแลเธอระหว่างพักฟื้นจากการคลอด อย่างไรก็ตามจากสิ่งที่เผชิญทำให้เธอแอบตัดสินใจไว้แล้วว่าจะขอหย่าจากสามีเมื่อผ่านพ้นช่วงพักฟื้นนี้ไป ทั้งนี้ทันทีหลังการพักฟื้นหญิงสาวตรงไปยังสำนักทะเบียนเพื่อยื่นเอกสารหย่าในทันทีก่อนหอบลูกสาวกลับมายังบ้านของตนเอง เปิดใจว่า ทำไมฉันต้องทนกับแม่สามีจอมยั่วยุแบบนั้นด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นนำมาสู่การถกเถียงกันในหมู่ชาวเน็ตจีน บางคนต่อว่าภรรยาสาวที่ไม่คิดให้ดีก่อนแต่งงาน ทำแบบนี้มีแต่จะทำร้ายตัวเองกับลูก แต่ก็พบว่ามีหลายคนที่เข้าข้างเธอชี้ว่าฉันมีลูกชายไม่ได้เพราะผู้ชายไม่ให้โครโมโซม Y มาต่างหาก รวมถึงคนที่ชี้ว่าการผ่าคลอดนั้นเป็นอะไรที่เจ็บปวดมากๆจนขยับตัวไม่ได้ด้วยซ้ำหลังคลอด ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ